เอาครับมาดูปัญหาสกูปปี้ที่ว่าน้ำมันเครื่องมันขาดนะครับหรือว่าน้ำมันเครื่องหายโดยที่แบบ หายไปดื้อๆเลยนะครับ ไอตัวที่มันหายไปแล้วบางครั้งไปร้านช่างแล้วเขา ก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้แล้วก็ยัง เวลาเรามาเปลี่ยนอีกครั้งหนึ่งมันหายนะครับมันก็จะเป็นกับซีลตัวนี้นะครับ เนี่ยเดี๋ยวนะครับ นี่ครับไอซีลตัวนี้นะครับ เวลาเราลื้อออกมาปุ๊บมันจะมีน้ำมันเยิ้มอันนี้คือผม ทำการล้างเรียบร้อยแล้วก็เปลี่ยนตัวนี้นะครับไอซีลตัวนี้นะครับ เวลาเรา รถเราใช้ไปนานปุ๊บเนี่ย ไอตัวนี้เนี่ย มันจะกรอบนะครับกรอบแล้วก็แตกนะครับเนี่ยครับ ไม่รู้ว่าเห็นกันหรือเปล่าเนี่ยเห็นไหมมันแตก เนี่ยครับ กล้องอาจจะไม่ชัดนะครับเพราะมันเป็นโทรศัพท์นะครับมันแตก ครับผม ก็มี ปัญหามาฝากเล็กน้อยๆนะครับที่น้ำมันเครื่องมันหายนะครับสกูปปี้นะครับ สวัสดีนะครับ